สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ เอา คลิปนี้ก็ยังอยู่กับเจ้าไซโคลนนะครับ มาทำการเช็คคลัตช์ใหม่ เช็คเรียบร้อยนะครับ ตอนแรกเปลี่ยนคลัตช์ล่าง ก็คือซื้อชุดซ่อมนะครับ เนี่ยชุดล่าง ไม่หายครับ แล้วก็ชุดบนครับ ไปหาซื้อชุดซ่อมมาเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนทั้งชุดบนชุดล่างเลยครับ ตอนนี้ก็เช็คปั๊มบนปั๊มล่างเรียบร้อยครับ แต่ว่าปั๊มบนปั๊มล่างใช้งานได้แล้วนะครับ ปั๊มคลัตช์นะ แต่ก็ยังใส่เกียร์ไม่เข้าครับ ช่างก้อยก็เลยพารื้อนะครับ อ่ะ มาอีกแล้วครับ รอบที่ 3 นะ รอบนี้แผ่นคลัตช์ใหม่ หวีใหม่ นี่ครับ หลังจากที่เราซ่อมปั๊มมันไม่จบครับ แต่ว่าปั๊มเหยียบได้แล้วนะครับ ไม่มีรั่วแล้วนะ แต่ว่ามันยังใส่เกียร์ไม่ได้ครับ ก็จัดใหม่เลย หมดไปอีก 2,000 2,200 นี่ หวีใหม่ คลัตช์ใหม่ หวีเก่ามันแน่นครับ เหยียบแล้วมันแข็งนะ ก็เลยจัดหวีใหม่เลย จะได้เหยียบสบายๆ หน่อยครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เจ้าไซโคลน นี่ครับ โอ้โห วิ่งสองสามรอบเลยนะ อะไรเนี่ย เปลี่ยนยกชุดเลยครับ คลัตช์ทีนี้ โอเค เดี๋ยวมาลองขับดูนะ ขับได้แล้ว ใส่เกียร์ เนี่ย ไปแล้วครับ ขับได้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวไปลองขับดูก่อนสักรอบหนึ่งนะครับ ล้อหลังมันตึงๆ นะ ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะ เบรกค้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ล้อหลังมันไม่ค่อยหมุนเท่าไหร่นะ มันติดๆ นะครับ มันไม่ค่อยฟรีนะ โอ้ เนี่ยขับได้แล้วนะครับ เจ้าไซโคลน โอ้โห ควัน ควันลอดเข้ามานะครับ โอ้ ยังนิ่งเลยนะ แต่นิ่งมากนะครับ มันไม่ส่ายนะ มันวิ่งนิ่งๆ เลยครับ โอ้ ไมล์ขึ้นด้วย โอ้ นี่ครับ เกขึ้นด้วยนะ ความร้อนไม่แน่ใจว่ายังขึ้นอยู่หรือเปล่านะ เบรกใช้ได้ครับ เนี่ย เหยียบติดดีนะ ไฟเลี้ยวติด ไฟหน้าติดครับ ขับได้แล้ว แต่ว่าล้อหลังมันยังหน่วงๆ อยู่ครับ เนี่ย มันเหมือนติดเบรกอยู่นะครับ โอ้ นิ่มดีนะ โอเค เดี๋ยวกลับมาเป่าฝุ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้างในฝุ่นเยอะเลย เดี๋ยวจะเป่าไปเลย นี่ครับ เป่าอีกสักนิดนึง แล้วก็เก็บของกลับแล้วนะครับ นี่นะ โอ้ เหลือแบตเตอรี่อีกนะ เนี่ยแบตที่เขาให้มาครับ ยังใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเป่าฝุ่นหน่อยนะครับ แล้วก็เอาไปล้างหน่อย ฉีดน้ำหน่อยๆ ก็จะเอาไปส่งเขาแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ โอ้โห ลุยมาประมาณ 2 วันเต็มๆ นะ กับเจ้าไซโคลน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ